สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.4 ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิมพลแลนด์ดินแดนของครู Peemapon นะครับ วันนี้ครูจะมาเปิดประเทศ Peemapon ต้อนรับนักเรียนเข้าสู่รายวิชาสังคมศึกษาพื้นฐาน รหัสส31101 เราสามารถติดต่อทางช่องทางไลน์นะครับ และก็ทางโทรศัพท์ที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอแล้วนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะเข้าสู่ Peemapon แลนด์เรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า Peemapon แลนด์เป็นประเทศที่จะพานักเรียนนะครับ เรียนรู้ไปกับสาระหน้าที่พลเมือง ในกลุ่มสาระสังคมศึกษา ซึ่งในเทอมที่ 1 เราจะเน้นเรื่องราวทางรัฐศาสตร์ เทอมที่ 2 เราจะเน้นเรื่องราวทางสังคมศาสตร์และนิติศาสตร์นะครับ ส่วนเมื่อนักเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เทอม1นะครับ นักเรียนจะเรียนรู้กับสาระภูมิศาสตร์ ในม.5 เทอม2 นักเรียนจะเรียนรู้เกี่ยวกับสาระเศรษฐศาสตร์นะครับ แล้วก็ในม.6 เทอม1 นักเรียนจะเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทย เทอมที่ 2 นักเรียนจะเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สากลนะครับ ซึ่งในสาระพุทธศาสนา นักเรียนจะเรียนตั้งแต่ชั้นม.4 จนถึงม.6 เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดนักเรียนสังเกตแล้ว ก็คือในเนื้อหาสาระในแต่ละสาระเนี่ยมันจะจบในแต่ละระดับชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจนะครับ และพยายามทบทวนอยู่เสมอ เพื่อที่ม.6 นักเรียนจะได้ไม่ต้องอ่านหนังสือเยอะนะครับ ในช่วงแรกเรามาทบทวนกับคำถามข้างต้นก่อนนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนในชั้นม.4 รายวิชาสังคมศึกษาพื้นฐาน นักเรียนจะเรียนรู้เกี่ยวกับสาระใดนะครับ ให้ 30 วิครับ ตอบครับสาระหน้าที่พลเมืองนะครับ ซึ่งในเทอมที่ 1 เราจะเน้นไปทางรัฐศาสตร์ เทอมที่ 2 เราจะเน้นไปทางสังคมวิทยาและนิติศาสตร์นะครับ ก่อนที่นักเรียนจะรู้จัก Peemapon แลนด์มากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับ นักเรียนต้องรู้ทันข่าว ไม่หลงเชื่อตกเป็นเครื่องมือของใครนะครับ กับ RCMQ คืออะไร ประการแรกเราต้องอ่านครับ แต่ไม่ควรจะอ่านเฉพาะหัวข้อ เราควรจะอ่านทั้งหมดที่เขาเขียน เพื่อจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ อันที่ 2 ก็คือตรวจสอบ ก็คือเปรียบเทียบแหล่งข่าวความน่าเชื่อถือ และโดยเฉพาะนะครับวันที่ที่เขาเขียนนะครับ ว่าเป็นปัจจุบันหรือเปล่า เพราะว่าบางข่าวนี้ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยโอ้โห มันตั้งนานแล้วนี่หว่า อย่างนี้นะครับ โดยเฉพาะใน Facebook นี่มันชอบฟีดข่าวเก่าออกมาให้เราดูนะครับ ประการที่ 3 นะครับ สอบถามจากผู้เชี่ยวชาญ เช่น พ่อแม่ครู หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ อย่างเช่น ช่วงโควิด -19 นักเรียนควรจะเชื่อใครมากที่สุดกอไก่ครูขอไข่หมอคอควายนักการเมืองคำตอบก็คือหมอนั่นเองนะครับ เพราะว่าเป็นผู้รู้เรื่องเกี่ยวกับโรคนี้เป็นอย่างดีนะครับ และอันสุดท้ายก็คืออย่าใช้ใจที่เป็นอคตินะครับ อย่าไปอินตามกระแสว่าเฮ้ย เขาว่าอย่างงู้นแล้วเราหลงเชื่อเลยอย่างเงี้ยนะครับ ควรจะหาข้อมูล แล้วก็ตรวจสอบให้มันชัดเจนก่อนนะครับ เพราะว่าอย่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ดนะครับ ใจไวแล้วก็พิมพ์ไปอย่างเงี้ยนะครับ คดีพลิกมาหลายครั้งแล้ว ในการจัดการเรียนรู้นะครับครูจะเน้นกิจกรรมที่เป็น active learning โดยเน้นกระบวนการ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ ETFF คืออะไรนะครับ ประการแรกทุกคนต้องทำงานเป็นทีมได้ ยอมรับความแตกต่างของแต่ละบุคคลพร้อมที่จะเสียสละ ประการที่ 2 มีทักษะการคิดคือคิดอย่างเป็นระบบ คิดสร้างสรรค์ คิดวิเคราะห์เป็นต้น ประการที่ 3 มีทักษะในการผลิตชิ้นงาน และการสื่อสารที่มีคุณภาพ ไม่ทำงานขยะมาส่งนะครับนักเรียน และประการสุดท้ายคือนักเรียนจะต้องมีความสุขที่จะทำนักเรียนจำไว้นะครับว่าสมองของเรามันโง่ ถ้าเราบอกว่าเบื่อ เราบอกว่าทำไม่ได้ สมองมันเชื่อเราทันทีเลยนะครับ เพราะนั้นนักเรียนจะต้องคิดว่าตัวเองทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นในรายวิชานี้ครูจะเน้นกระบวนการเหล่านี้ ซึ่งมีผลต่อการให้คะแนนของนักเรียนต่อไป Peemaponแลนด์เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้าง มาตามกันดูนะครับ จากทั้งหมด 4 หน่วยการเรียนรู้ เราจะใช้สื่อ Facebook Google Classroom Kahoot Zoom และเว็บไซต์ตามความเหมาะสมนะครับ เพื่อจะใช้ในการจัดการเรียนการสอน ในโครงการสอนนะครับ เรามาดูในหน่วยที่ 1 การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ เรื่องที่ 1 เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับรัฐ ซึ่งในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ เราจะใช้เคสของไต้หวันนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการประท้วงกันอยู่ เราจะมาดูกันว่ามีสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ เรื่องที่ 2 ระบบการเมืองการปกครองนะครับ เราจะศึกษาในเคสของอเมริกาและจีนในการแก้ปัญหาเรื่องโควิด ซึ่งต้องบอกยอมรับเลยว่าประเทศใดมีข้อจำกัดเรื่องใดบ้าง เรื่องที่ 3 การปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จะเรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทของพระมหากษัตริย์ไทยกับการเมืองในปัจจุบัน ซึ่งในหน่วยนี้จะมีชิ้นงานคือให้ทำโครงงานเฉลิมพระเกียรตินะครับในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งในหน่วยนี้จะมีชิ้นงานคือให้ทำโครงงานเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นงานเดี่ยวนะครับ หน่วยที่ 2 การเมืองการปกครอง เรื่องที่ 1 การพัฒนาการปกครองไทย จะเน้นเฉพาะเหตุการณ์สำคัญในสมัยรัชกาลที่ 1 จนถึงปัจจุบัน จะศึกษาสาเหตุและผลกระทบที่เกิดขึ้น เรื่องที่ 2 สถานการณ์การเมืองการปกครอง ซึ่งจะเน้นไปทางข่าวสารการเมืองทั้งในประเทศและต่างประเทศในช่วงโควิด -19 นี้นะครับ และเรื่องที่ 3 อิทธิพลของการเมืองการปกครองที่มีผลต่อการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะนโยบายของรัฐที่ช่วยเหลือคนไทยในช่วงโควิด -19 นี้ ซึ่ง เวลาที่เราเรียนในหน่วยที่ 1 หน่วยที่ 2 จบ เราจะสอบกลางภาคนะครับ นักเรียนก็ไปเตรียมอ่านหนังสือได้ ขอเน้นย้ำนะครับว่าข้อสอบของครู เอามาจากข้อสอบ O-NET และข้อสอบ 9 วิชาสามัญรวมทั้งข้อสอบที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนไปหาข้อมูลเกี่ยวกับข้อสอบพวกนี้มา สามารถที่จะทำข้อสอบครูได้ 100% แน่นอน เมื่อเราสอบเสร็จหน่วยที่ 3 นะครับ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการตรวจสอบอำนาจรัฐนะครับ เรื่องที่ 1 ก็คือรัฐธรรมนูญและการตรวจสอบอำนาจรัฐ เราจะศึกษาว่ารัฐธรรมนูญกำหนดวิธีการให้หน่วยงานหรือประชาชนสามารถตรวจสอบเจ้าหน้าที่ของรัฐได้อย่างไรบ้างนะครับ เรื่องที่ 2 กระบวนการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ว่ามีหน่วยงานหรือประชาชนเข้าถึงการร้องเรียนอย่างไรได้บ้าง และที่ 3 นะครับ สถานการณ์ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ โดยเฉพาะข่าวช่วงปัจจุบัน โดยเฉพาะองค์กรอิสระนะครับ ในหน่วยการเรียนที่ 4 ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เรื่องที่ 1 การประสานประโยชน์ร่วมกันระหว่างประเทศ เราจะศึกษาการแลกเปลี่ยนทรัพยากรและผลประโยชน์ร่วมกันของประเทศต่างๆ โดยเฉพาะประเทศในอาเซียนนะครับ เรื่องที่ 2 ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ระหว่างไทยกับประเทศในอาเซียนด้วยกัน แล้วก็ประเทศมหาอำนาจต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกัน เรื่องที่ 3 สถานการณ์ประสานประโยชน์ร่วมกันระหว่างประเทศ จะศึกษาเรื่องสถานการณ์โควิด -19 ว่ามีการประสานผลประโยชน์กันอย่างไรบ้างในเรื่องใดบ้างนั่นเองนะครับ ซึ่งในหน่วยนี้ก็จะมีชิ้นงาน 1 ชิ้นงานก็คือการนำเสนอองค์การระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งตรงนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นงานกลุ่มเดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดในภายหลัง เสร็จแล้วก็สอบนะครับ ปลายภาค ซึ่ง ในการสอบนี้ก็จะเป็นหน่วยที่ 3 กับหน่วยที่ 4 นะครับ และอย่าลืมนะครับ ข้อสอบมาจากข้อสอบโอเน็ตและ 9 วิชาสามัญและข้อสอบในอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่าลืมไป search หาข้อมูลกันนะครับ ทบทวนนะครับคำถามครับ สอบกลางภาคสอบหน่วยใดบ้างนะครับ 30 วินาทีครับ หน่วยที่ 1 กับหน่วยที่ 2 นะครับ คำถามครับ สอบปลายภาค สอบหน่วยใดบ้าง 30 วิครับ คำตอบก็คือหน่วยที่ 3 และหน่วยที่ 4 คราวนี้เรามาดูนะครับการวัดผลประเมินผล ในรายวิชานี้นะครับ แบ่งสัดส่วนออกเป็น 60 40 นะครับ ก็เหมือนกับที่นักเรียนผ่านมานั่นเองนะครับ 60 คะแนน ก็คือคะแนนเก็บนะครับ 40 คะแนนก็คือคะแนนสอบกลางภาคแล้วก็สอบปลายภาค โดย 60 คะแนนแบ่งออกเป็น 30 เก็บกลางภาค 30 เก็บปลายภาคนะครับ เท่ากัน โดยคะแนนเก็บกลางภาคนะครับ จะแบ่งเป็น คะแนนสอบ 10 คะแนน สอบได้เท่าไหร่ หารให้เท่ากับ 10 ครับ คะแนนชิ้นงาน 10 คะแนน ซึ่งเราให้คะแนนดิบนะครับ เพราะว่าเราสั่งงาน 2 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็คะแนนกลุ่ม คะแนนงานที่มอบหมาย จะบวกได้เท่าไหร่ ก็หารให้เท่ากับ 10 นะครับ ซึ่งครูเริ่มเก็บคะแนนที่มอบหมายไปแล้ว 10 คะแนนก็คือการส่งข้อแนะนำตัวนะครับ คะแนนเก็บปลายภาคก็เช่นเดียวกัน ส่วนเกรด นักเรียนรู้อยู่แล้วนะครับ นักเรียนศึกษาด้วยตัวเองได้เลยนะครับ คราวนี้เรามาทบทวนคำถามนะครับคำถามครับ คะแนน 30 ของกลางภาคและปลายภาคแบ่งเป็นอย่างไรบ้าง คำตอบครับ คำตอบนะครับ 30 คะแนนแบ่งเป็น 10 คะแนนสอบ 10 คะแนนชิ้นงาน 10 คะแนนกลุ่มและ งานที่ได้มอบหมายนะครับ ทบทวนนะครับ ชิ้นงานก่อนกลางภาคและก่อนปลายภาคมีอะไรบ้าง 30 วินาทีครับ ตอบนะครับ ก่อนกลางภาคคือโครงงานเฉลิมพระเกียรติในหลวง ก่อนปลายภาคนำเสนอองค์การระหว่างประเทศนะครับ ก่อนที่เราจะจบตรงส่วนนี้ มอบหมายให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนในหน่วยที่ 1 และหน่วยที่ 2 นะครับ ซึ่ง มีอยู่ในใต้ Facebook ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก่อนจะจบนะครับ โรงเรียนเราก็ใกล้จะเปิดละนะครับ เพราะนั้นเมื่อนักเรียนอยู่บ้านหรือนักเรียนมาโรงเรียน 1 ควรจะล้างมือบ่อยที่สุดนะครับ อันที่ 2 พยายามปิดแมสนะครับ รักษาระยะห่างนะครับ อันที่ 3 ต้อง ไม่พยายามเข้าไปอยู่ในที่ชุมนุมหรือมีคนอยู่หมู่มากนะครับ โดยเฉพาะเมื่อนักเรียนเจ็บป่วยปุ๊บ นักเรียนต้องทำไงหยุดเรียนนะครับ แล้วก็บอกพวกอาจารย์ได้ ยังไงก็ฝากนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้า สวัสดีครับ